อ่ะ เออใส่กินมานี่นี่
เอาเสียอ่ะอ่ะอ่ะ
ข้าวน้ำมาใส่น้ำ
สองสาวป้อนข้าวน้องปลาลูเอ้ย อ้ำเก่งตบมือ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 
ตบมือตบมือตบมือ
พอสำเร็จสบเลย
เฮ้ย
ตกรถแน่
มันกินอะไร
เอาดีๆ อะไรก็ได้
เบิ้งหูและแผนแบบไหน
เฮ็ดอะไรใช้แพนอะไรเนยนะชาจะสิกินข้าว
นี่สำนี
กินอยู่กินสองสามคำอย่างกิน
แล้วก็สำนีไข่
เออข้าวน้อยๆเอออ้าว
นี่ นี่
อ่าอ่ามีแต่ไข่ห้ำ
ไอ้ท่านไหนไม่ตะไคร่เนี่ย
เออแม่สิตบมือให้เด้อแม่สิตบมือให้เด้อว่าห้ามคนเก่งเด้อ
มา จะเอาไข่มา
อืมอ้ามกินไข่ลูกกินไข่โอ้ เก่ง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  โหนโหนเอ้ยมีกองเชียร์กินข้าวดู
นี่เอาถือไว้
กองเชียร์เฮากับมีแต่ผู้ มีแต่ผู้เก่งๆ เชียร์น้องกินข้าว เอาอีกแผ่นเก่าแผ่นเดิม
นี่ไปถึงทางไหนเลย
ใส่แผ่นเก่าแผ่นเดิมนะซ่า
มา
ฮะ ใช่ไหมกินหมดเลย ฮะ น่าฉีหลอกมาดิมา เอ้า มาใส่กินนะ นี่กินแหละแซ่บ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 ได้นี่
เอาพอไปใช้มืดเลยยังบ่มาจะถือไปโคมไปแล้วบ่
ถือ
เออยัง
ถือไว้ก่อนนี่ห้ามกัดไปหมดเลยนี่
บ่พอดีเถอะ
อืม อืม
บ่ ถ้าบ่เอา เอาแบบเก่าเลยแบบเก่าซะ
มา ฮะเอาสีเรามานี่
ได้มาเหรอ
เบิ้งเอาเห็ดเออ อ่ะ เอางาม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 แซ่บแซ่
อยู่
ให้มาหาจมหา
บแซ่บแซ่บ
ห่วย มีไงแฟนละจมหา
ด้วยค่ะของน้องค่ะกินหมดแล้วเอาอันใหม่ให้นะ
โอเค
แม่แม่น้ำจมพอได้คือแล้วคือบ่จามซะนี่ กำลังจมหาลาวบางใดนี่เราไปใช้ว่าคือบ่เห็นมา ถือไปโค้งไปอย่าบ่แบบมาเลยเด้เราคือบ่จามใส่เราได้ยิน
จับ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 
โผนโผนโผน <laughs> เออ
มาปากก็แง้วนะ นี่เอาคือตัวใหม่จ้ะอืมวางในตัวนี้ อ้า
อ้ามอืม
กินตัวนี้ อืมกินหมดเลยมาทำหน่อย
อร่อยอร่อยแซ่บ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 
เลยเลยเลย
นี่แต่ผู้เก่ง
อ่ะ ถือไว้
ๆป้อนเขาเนาะไปเห็ดกินกันเด้อเฮากัน
ถือไว้ให้หน่อยถือไว้กินเนี่ย ถือไว้กินเด้อ
อันของมันเนาะ
ตายไปเลย
สบายดีอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วหาแรงเฮา ต้มซั่วน้องวัว อืมเสนอเมนูเด็ดอีกแล้วนี่แกงหน่อไม้ ล่าสุดเทียงนาเฮาไม่ได้ผู้ลดทุนเนาะเนยก็ลดทุนน้องลีก็ลดทุนผู้ ตูบไผ่ตูบมันแหละผู้
หุ่นพอดี หุ่นทำแต่
หุ่นจนสิบ่มีแล้ว
หุ่นทำแต่หุ่นกิน กินเฮา
บอกกินเดลีบ่
มาเด้อมาเด้อ
โอเคโอเคใหญ่ผู้ใหญ่บอกกัน
ติ๊บเขาเอามาติ๊บเดียวบ่ชู
กันสิกินแล้วมากินตอนนี้
อ่ะ
ไปเหยียบผ้าขาวผ้าน้ำได้ลูกเอ้ย
ไม่นอนน้ำแม่ก็ได้นะ
พามันพาเฮาเติบใหญ่แล้วนี่
ฮะกินอยู่ลูกไม้นะจู
กินเลยให้กินเลยบริเพศปันไดหรอก
เอาลูกไปน้ำพอไป เอาเอามันเอามัน
นั่งลง
ตอนแรกน้ำกันเด้อปลาลุง
น่ะเอา นี่น้ำใหม่เนี่ย หาย เออโอ้ยเดี๋ยววงกลมนี่มันมา
ไม่แต่อยากได้แต่วงกลมได้ขอหาตอนนะหายนะบริกินได้
มันหมักเว้ย
วงกลม
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อข้าวแรงนำกัน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ไปบุแล้ว
กินได้ไหมวงกลมครับพี่โล
ลดทุนเบิดสาวๆก็ได้
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแรง
เล็กน้อยก็ได้
กัน
ไป
บวง
เฮ็ดเนี่ย
คัน
เฮ็ดเนี่ย
กิน อ่าตุกดีนะกันเสีย เขากินอย่างเนาะ
โอ้ก็หุ่นดีแท้วะ
กินผัดไข่น้ำหนักแหน่จักหน่อยโดดนะคะกับเนย ดีนะกินยังก็ได้
สำคัญ
ผัดไข่น้ำหนักผัดตาม
อืมแล้วก็ก่อน
อืมกินข้าวจ้า
ฮะ
ที่วง
อืม
อ๋อเบิดเถอะ
เรื่องคอลูกกระปูนเจ้าว่ามันเลยอะ ให้กินกระปูน
อ่ะบลุ
แม่
อืม
โอ้มันนะกระปูมันละ คัดตัวหน่อยนะมันคัดตัวเถาหรอบ่มัน
มันอะไรตัวแม่ ตัวแม่นะมันตัวทึกว่ามันดอก
เชือกเต้น
อืม
ตัว
มันหน่อยเนาะ
ตัวผู แม่อ่อยกินเขาก็บ่ห้อยแวะไปท้ามึงต่อ ได้แต่บ่บ่
เขาตากอายุ
จักเลยถาม มันหอดพันเหรอมาเหรอ
เอามาตากเองบอกว่าอยู่ แต่ถึงได้ก็มากเจ้าผู้ไปอยู่วะเจ้าไปตาก มาตากเสียงมันอยู่วะ
อันนี้ มันถิ่มนกเฉย
เที่ยงผู้เดียวกินข้าวผู้เดียว อืมลูกบ่อยู่แล้วบ่
มาทำงาน
อ้าวน้ำไปเหรอ
อันนี้นั่นตั้งเงินห้ามนะ
อันน้ำนะ
ไปกินเร็ว
บ่ บ่แล้วซามาอยู่น้ำบ่บ่บ่แล้ว
หืม เช้าเย็นตีของบ่ เรียกอยู่บ่รอดละสิ
บ่บ่แล้ว บ่แล้วเราอยากไปหันไปนี่ติ
ถ้าไปอยู่ทำพริกหญิงแล้วเพิ่นบ่ได้ไปได้
เออ เออนะก็ล้างอ่ะ
ใช่ลูก
ไปบ่เลยอยู่ต้องเล่นน้ำเขาไปบ่
บ่ต้องเสียงเขาดิไปบ่
อายุ
เขาบ่เบิ่งหนยังผมรู้
อ่ะของฟ้าของมันเลยเนาะ
จับปิ้ง
เอาหน่อยใช้เขาดิด้วยใช่ใช้
ไปฮะ ไปออกมา
ฮะ
ไปบ่ไปบ่ นะเขาบ่ห้องเขาดู ห้องดูห้องไผมาหามแฉไผมาเอา
เอาแล้ว
ห้องไผ มาเอาเด็กน้อยเด็กน้อยมาเอาน้องแน่ ถอดออกรถให้มันนั่งรถอันนะ
พอแล้ว
ไปเอ้ยหลีมาเอาเลยไปเร็ว
อยากเค็มเลย
ไปหลีมาเอาเลยไป
อืม เออลงให้มันหลุดนะ จากดิ
ฉากคือว่า คือมันบ่มีนะบ่บ่มีเพลงบ่
อืม อืม
ถูกมันตายแล้ว
เจ้าเห็นไงขาดเลยบ่ใช่
แต่ก่อนบ่มีเพลง
ถูกมันเข้าสนิม
ได้เต็มนะฮะ แต่จนเสียว
ฉากฉากตลอดแต่ว่ามัน มันขี่บ่ได้ พัง
บุทน ของเหวียของกิน
ของไก่เขามันก้อนมันหรอ
อืม
เขามันหักบ่
ตีนหัก
ถูมันใหญ่ดิมันเห็ดเองบ่
อืมสิ่งฮะ
ฮะ
เขามาหามันยังพันฟรีมันทันยังหัก แต่ว่า มันนั่นทาง
เองมันตาย
คันยังเลย ยังยังกัดน้องหู
ระวังยุ่งกันน้องเด้อ
ร้อยมันคันในคอมัน
นี่ไงวะเนี่ย
เจ็บไปแล้วแม่
เป็นผื่นเป็นผื่นจะมาทำ ใช่
เจ็บผู้ใหญ่ก็ยังเจ็บเด้ มันทุบเนี่ย เนี่ยง่ายๆมันไต่ต้องมันหมุนนะ มันเข้าค้างมาสิป่า เข้ามาเป็นนี่ โอ้ยมันตายหนาวเมื่อเราไปจับมันสองจับ ท่านในสองเลย
มันยาวอ่ะ
เจ้าก็ขอจะเชื่อขึ้นมาเท่านั้นเนาะ
ก็ขอจะเสียมือ
อืม ขอเชื่อให้มันขึ้นมา
หมกกินหมกน้อยก็แต่ของก่อน กำลังจะต้ม เป็นได้กินก่อยแล้ว
ตอนไหนไม่เห็นละ
เอาเอา ลงไปนะ จะเว้นทำบ้านลงไป ไปเลยง่วยเลย
อืม
มันก็บอกอยู่
จับมังไก่แล้วมัน มันคือเขา
แต่ว่าบอม มีอันไก่สองตัวนี่ก็ไผ่แคมเชียงเลยนะ
อืมมันคือปลายยาว ขึ้นตัวยาว มันจะเอา ยาปลากระเวนน่ะบ่เห็น
มันไปไกลแล้ว ให้ต้องบุญพักไว้
ห่วยมันสิโตไป
น้ำบกมันเป็นบ้านเลย กินตอนมาบวบมันเปื่อยแบบแบบ
ยังหึงมาจ้ะ
มันถ้าให้มาบวชนะ แล้วก็กดติดตาม ถ้าเข้าไป
มันเย็นมาใส่เพื่อนบ่
เออ
ปุ้ยมันคือปุ้ยมันกินหยัง
ห้อง
มันกินม้ากับเป็ดโต้เลยบ่
ทั่วไม่หรอกกระทิง
เป็ดบ่มากินใส่
อืม
อืม เป็ดแล้ว นั่งถึงก่อนไหม
สิเนาะ
พอกันไหมคลิปหนาเด้อเพื่อนเด้อ
ใครเอาแตกเดี๋ยวบ่
สินางกินน่ะ อีหยัง
ใครแตกเดี๋ยวบ่ปาก
บ่นะ
คุณถ้าคุณอ่ะ ไม่ได้เหงาอะไรเฮ็ดนี่แหละ โอ้ยกูน่าปีนะเหงา
โอ้ดูกระท่อมน้อยผู้เด็กๆอะ
บอกก็มาไล่บอก ว่ามันสิเน่าหรือมันไข่บ่มี
ผ่าเหลื่อมอยู่ บอกกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาชม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กินเลยกินไหม